โอเคครับก็กราบสวีดัสสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในช่อง ChinperX แล้วนะครับเนาะก็วันนี้นะครับพี่ก็จะมาสุ่มตู้นะกาชาที่เข้ามาใหม่นั่นก็คือตู้หมีตัวนี้นะครับหมีสี่ตัวแบบว่าการันตีการันตียี่สิบครั้งนะครับจะได้ชุดระดับตำนานนะหรือว่าท่าเต้นนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าระดับยี่สิบครั้งของพี่มันจะได้ตัวอะไรนะตอนนี้พี่ก็เติมมา หนึ่งพันสามร้อย นะเดี๋ยวมาดูว่าตู้นี้ยี่สิบครั้งของพี่มันจะได้ตัวอะไรสิบครั้งแรกของเรา เดี๋ยวไปดูกันเลยโอ้ของสีม่วงอย่างเยอะเลยครับ เรือ เดี๋ยวมาดูชุดการันตีนะว่าพี่จะได้หมีตัวไหนนะไป แหมสีของสีทองต้องมาแล้วของสีทองต้องมา เฮ้ย ได้บีภูเดี๋ยวเราลองไปแต่งชุดหมีกันนะ
A few moments later.
แต่นี่คือโฉมหน้าชุดหมีของเรามีกาน้ำร้อนอยู่ข้างหลังนะครับอ่านี่คือชุดหมีของเราระดับตำนานเดี๋ยวเราจะไปเล่นสมรภูมิรบนะวันนี้พี่ก็จะนำหมีทั้งสามคนบุกโลกนะวันนี้ก็จะไปเล่นสมรภูมิรบนะครับเอาหมีไปบุกโลกไงอ่าเดี๋ยวต้องไปดูติดตามชมนะโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้วันนี้วันนี้ผมผมมีแผนว่าเดี๋ยวเราจะเป็นกิ้งก่ากับฮันนี่
ฮะอะไรนะกิ้งก่ากับฮันนี่มันเป็นได้เหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะเป็นฮันนี่ไง
อ๋อฮันนี่
มาวันนี้เราผมก็จะมาเล่นเป็น combo ฮันนี่กับกิ้งก่านะครับเป็น combo ที่สามารถไต่ rank ขึ้นไป rank สูงสุดได้นะครับ
เดี๋ยวให้สีทองแบกนะเรากดไลค์ให้สีทองแล้วอะกดไปสิบอันเลย
อ๋อ
มีสิบอันเรากดให้สิบอันเลย
มีสิบอันเรากดให้สิบอันเลย
ตัดออกนะตัดออกนะเมื่อกี้ตัดตัดออกนะ
เอามามามาค่าปิดปากเอามา
ไม่จ่าย
มาเดี๋ยวเอาเอาเอา combo กันดีกว่าครับ อ่าเดี๋ยวเรามาทดสอบทดสอบ
โอเค
combo ฮันนี่กับกิ้งก่ามันจะจะรุ่งจะรุ่งหรือร่วงครับ
โอเคมันเหมือนตามตามช่องไอเซนคุงมาเนี่ย
มันจะเป็นได้ยังไงผมผมช่องผมช่อง
อย่าลืมนะครับรีบ
number one อยู่แล้วครับผมไม่ทำตามใครครับ
อ๋อโอเค ครับ
เรียบร้อย
เอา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 แล้ว
พี่ผมโดนพี่ผมโดน
แล้วลงไปทำไมอ่ะ อ่าอ่าล่วงล่วง
เอาผมจะดูพี่เล่นไง
อ๋อผมจะดูพี่เล่นไง
อ๋อผมผมก็นึกว่าจะลงลงไป ลงไปสำรวจโลก
ตายเอาอย่างอยู่อุ้ย
ยังยังครับยัง
ของจริงของจริง
ใจเย็นๆผมผมมัน
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้มันจะมันจะยิงพี่ไงผมไปรับแทนเมื่อกี้มันจะมันจะยิงพี่ไงผมไปรับแทน
อ๋อผมมาของจริงอยู่แล้ว
ผมว่าพี่ไม่น่ารอดนะ
ผมมาของจริงอยู่แล้วครับนี่ โอ้ย
โอ้โห ของจริง โอเคโอเค cut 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 เอาใหม่ cut cut
โมคะโมคะก่อนอันนี้อันนี้โมคะก่อน
cut กัน cut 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 ไม่ไม่นับไม่นับ
เมื่อกี้เมื่อกี้โดดลงเฉยเลยอ่ะอยากอยากจะไปวัดคมใช่ไหมเมื่อกี้
ผมกดผิดไงผมกดผิดไปกดคีย์ลัดไงผมตั้งไว้
อ๋อผมผมก็นึกว่าจะไปวัดคม และและและอยากบอกบอกอะไรกับคนที่ยังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้สุ่มครับ
เออไม่ต้องซื้อครับเปลืองตังค์
ไม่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 
เดี๋ยวคอยดาวเข้าบัญชีผมก่อนนะครับเดี๋ยวผมแนะนำ
ไม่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 ช่วยกันขายของเลย
แต่ถ้าไม่จะเอาพูดไปเลย ตัดทิ้งนะครับตัดทิ้งผมผมไม่ได้ดาว
อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้โมคะก่อนโมคะก่อน
ก็ดีมากเลยครับชุดหมีก็ดีมากเลยครับอย่าไปลืมซื้อนะครับในเกม Super sus นะครับถ้าใครซื้อไม่ได้ติดต่อทาง
อ่า
Fanpage Super sus Thailand นะครับผมอย่าลืมไปซื้อนะครับผม
ใช่ครับ ถ้าถ้าใครซื้อไม่ได้ติดต่อไปทาง Fanpage นะครับขอฟรีเลยครับ
ใช่ครับผมถ้าแอดมินดูอยู่ก็ ไอ ดี Hero phet ก็โอนดาวมาให้ได้นะครับผม
มาตาตานี้เราเอาจริงแล้วนะใช่ไหมเมื่อกี้ตาตาเมื่อกี้เราทดทดลองทดลอง
เอาจริงแล้วเอาจริงเอาจริงแล้ว
ตาตานี้เอาจริงครับ โอเค <laughs>
ไอพี่
จะโดนยิงจะโดนยิง
มาตาตานี้เราเอาจริงแล้วนะใช่ไหม
อ่าเอาจริงละเอาจริงละเอาจริงละ
ลงเลยลงเลยลงเลยผมน่าอายเนี่ย
โอ้แล้วแล้วเอาเอา เอา
เอ้ยนี่เห็นมือโปรยัง
ตาตาตานี้ตานี้คัดตานี้คัด้
โอ
ตานี้คัดไม่เอาไม่เอา
คัดนะครับคัดนะครับตอนนี้คัดอีกแล้วนะครับ
โดนยิง
<laughs> นี่ครับเดี๋ยวดูสเต็ปผมนะครับ
อ่าอ่าดูดูดูสเต็ป
ผมเล่นเกมนี้มาประมาณสามปีแล้ว
แต่
โอ้ เปี้ยงผมเล่นเกมนี้มาประมาณสามปีแล้ว
เรียบร้อยเอาดูสเต็ปดูสเต็ปยังไง
ผมเล่นเกมนี้มาประมาณสามปีแล้ว
อ่าครับเรียบร้อยครับคัดนะครับคัดนะครับคัดทิ้งนะ
อ๋อสวัสดีครับหมีหมีอยากโดนปาดจังเลยครับหมีอยากโดนปาด
อย่าอย่าอย่าพูดอย่างนั้นสิอย่าพูดอย่างนั้นสิ
เฮ้ยกองกองทัพหมีหมีของเราต้องได้ที่หนึ่งนะ
เล่นเรื่องจริงเหรอไอ้ฮันนี่
นี่ผมวิเคราะห์มาแล้วจากแรงลม
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อนั่นมันเกมปืนหรือเปล่า
ไม่ผมผมวิเคราะห์มาแล้วการที่ยานอวกาศมันจะมันจะเคลื่อนได้มันต้องมีลมบนอากาศครับ
เมื่อวาน อ๋อ
ใช่
อ้าวก็คนผิดแล้วเธอ เอาได้เหมือนกันเหรอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวผมโชว์
เออ ในเมื่อผมกลายเป็นผึ้งแล้วจะให้ผมเอาชุดหมีมาทำไมเนี่ย ผมยิงแล้วพี่เมื่อกี้ผมยิงไปแล้วสองดอก ผมยิงอีกแล้วพี่
นี่เป็นไงโอ้โหลวงสามบอกเลยนี่กินเรียบ
อย่าเพิ่งลงนะ เออผมยิงเองผมยิงเองอัน
กินเรียบนี่เรียบร้อย
ผมจัดการเองโอเคพี่
เฮ้ยไอ้เขียวมาไอ้เขียวมา
มาแล้วพี่ไอ้เขียวไอ้เขียวพี่ไอ้เขียวไอ้แดงไอ้แดงผมยิงไปแล้วพี่สองดอกพี่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเจ็บมากมันล้มแล้วพี่มันล้มแล้ว
ผมยังไม่มีอันนี้เลยล้มที่ไหนยังไม่ล้มเลย
ผมมีแล้วพี่เมื่อกี้มันล้มไปแล้วมันขึ้นอยู่ Hero phet
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปผมไป
ส่งความรักให้คุณ เรียบร้อยพี่ผมจัดการแล้วผมจัดการแล้วพี่สวยสวยพี่สวย
อ่าเรียบร้อยเรียบร้อย อ่าคอมโบนี้คอมโบนี้เหนืออยู่แล้วผมบอกเลย
หุยหุย ส่งความรักไปแล้วพี่
ดูดูกล้องวงจรก่อนครับใจเย็น
ผมส่งความรักไปแล้ว ผมส่งความรักให้เบอร์สามไปแล้ว
อ่ะเอ้า ผมผมไม่มีตัวตนใช่ไหมตอนเนี้ย
โอ้โห มีครับมีครับ
แปลงร่าง
อุ้ยมันรู้ได้ไงว่ามีปลา
อ่าเรียบร้อย มันมันบอกครับมันบอกกัน ไอคนที่ลอยอยู่ไอคนที่ลอยอยู่บนหัวเราอะ
อ๋อ พี่อันนี้มันปลาอะไรอ่ะ ใช่ไหม
ไม่ไม่ครับไม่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 ครับไม่ไม่ไม่เอาครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่องผมบินครับ
ตัดทิ้งนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวช่อง
เมื่อกี้ตัดทิ้งนะอันนี้อันนี้ตัดทิ้งจริงๆนะ
เดี๋ยวช่องผมบินครับ มันน่าจะดูมันน่าจะดูผมอยู่นะ
หายตัว
อ่าเรียบร้อย
มันมีย้อนพี่มันมีย้อน
อ่า
พี่เอ้ยเอาเรื่องว่ะ
มันมีย้อนมันมีย้อนแต่ผมมีเกาะครับผมมีใจด้วยนะ
ส่งกลางปลาแล้ว
อ่าเรียบร้อยตอนนี้
อ่าผมส่งกลางปลาแล้วพี่ก็พี่ก็ อ่าฮิวไปตั้งฉายแล้ว
เออ เอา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 จะเล่นจะเล่นกันซะแล้วจะเล่นกันซะแล้ว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเมื่อกี้ผมมาแกล้งไม่เฉย
อ๋อไม่ใช่ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเป็นหมีหมีบุกหมีบุกโลกมันเป็นย้อนเวลา
มาแล้วเรามีบุก ตามเพชรมาตามเพชรมามันอยู่ทางนี้ปั๊บ
เอาเอาเอา
ตามมันพี่ โอ้ผมล้มโอ้ย
โอ้ย
ไม่นะ
เอ้ยเอ้ยดีดีดีอย่า
ช่วยฉันด้วย
เอ้ย
ช่วยกิ๊กพี่ชินด้วยช่วยกิ๊กพี่ชินด้วย
ไอไอหมี ทำทำไมหมีตัวนี้ล้มจังเลยครับ
อ๋อผมหิวข้าวครับ
อ๋อ
เออ
หมีตัวนี้ล้มอะครับ
มันตายอย่างพี่มันยังไม่จบอ่ะ
โอ้ย โอ้โหเป็นวิญญาณเป็นวิญญาณคนเดียวอ่ะ
ไม่น่าลงเลย ผมเมื่อกี้ผมไอ้นี่ไงรับรับกระสุนแทนพี่ไง
ใช่เปล่ารับรับกระสุนแทนใครนะใช่ผมเปล่า
แทนพี่ไง
อ๋อแทนแทนผมใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อโอเค อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ถือว่าถือว่าโหดโหดไหมโหดนะผมว่าโหดนะก็ combo นี้ก็สามารถเอามาไต่ rank ได้นะครับจนถึง rank เทพเจ้าฉลามเลยนะครับก็เป็น combo ที่ผมแนะนำนะสำหรับคนที่มีเพื่อนเล่นหรือว่าไม่รู้ว่าจะเล่น combo อะไรก็ combo นี้ผมแนะนำนะครับเป็น combo ที่โหดมากๆเลยที่ผมใช้นะเอาฮันนี่บีมาเกาะบนกิ้งก่าเพราะว่ากิ้งก่าจะสามารถล่องหนได้แล้วก็ไปปาดเขาได้นะโยนก้างไป โอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ได้สุ่มตู้ของตู้หมีนะครับก็ไปสุ่มกันด้วยนะชุดน่ารักมากเลยก็หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ <laughs>